สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้จะพามาดูวิธีกำจัดเห็บหมัดหมาที่เกาะเจ้าตัวสุนัขน้องหมาของเราที่เรารักนะครับ มีสูตรที่เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ ตะไคร้นะครับ ตะไคร้นำตะไคร้มาประมาณสัก 10-20 ต้นนะครับ ทุบให้แตกนะครับ แล้วก็ตัดใส่หม้อต้มน้ำร้อนนะครับ เปิดน้ำร้อนให้เดือดแล้วก็ใส่หม้อต้มไว้สักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นเลยนะฮะเย็นแล้วก็ตักมาใส่ภาชนะ แล้วก็ใส่น้ำยาบ้วนปากนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับสองฝานะครับ ในที่นี้จะใช้สองฝานะฮะต่อน้ำหนึ่งขวดนี้นะครับเราจะใช้ขวดน้ำประมาณนี้นะครับ แล้วก็กรองใส่ไปในขวดนะครับ เพื่อเราจะเอาไปทาเอาไปราดที่ตัวน้องหมาของเราตามต้นคลิปเลยนะครับ